กล้วยที่เราปลูกสุกแล้วครับ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน ที่จริงแล้วกล้วยน้ำว้านี่ มันจะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ เช่นมะลิอ่อง อ่า พันธุ์ปากช่องห้าสิบ น้ำว้าพันธุ์เตี้ย ก็ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ อันแต่ว่าตัวนี้คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยไอ้กล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน เพราะว่า ไปขุดนออยู่หลังบ้านเพื่อน ถามเพื่อนว่าพันธุ์อะไรนะครับ เขาบ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังมันก็เกิดอยู่นี่ละอยู่หลังบ้านนี่ละ อ่าก็เลย เรียก ตาม พื้นที่ว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน วันนี้ก็สุกแล้วสุกค่าเครือ อันนี้ วิอ่า การปลูกกล้วยนี่ครับ เพื่อนๆถ้าจะปลูกกล้วย ให้ดูพื้นที่ตัวเองว่ากล้วยชนิดไหนที่มัน เกิดได้ดีในที่ของตัวเองนะครับ เช่นตัวนี้พันธุ์พื้นบ้านมันเกิดได้ดีในที่ของเฮาเองที่ที่ของบ่าวสอน บ่าวสอนไปเอา น้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องน้ำว้าพันธุ์เตี้ยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องห้าสิบเอามาปลูก ไปเห็นอยู่สวนของเขาเครือใหญ่เครืองาม ต้นแข็งแรงก็อยากได้นอก็เอามาปลูกปลูกแล้วก็บ่งามบำบำรุงบันไดก็บ่งาม บ่คือน้ำว้า พันธุ์พื้นบ้านแสดงว่าพันธุ์นี้นี่มันเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับ อ่าแล้วก็ต้นสูง ต้นสูงด้วยครับนี่ ดูนี่ สูงใหญ่แข็งแรงบ่ต้องค้ำเลยครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำวันนี้เราก็จะ มาตัดนะครับ วิธีตัดกล้วยสูงๆ ทำยังไงนะครับถ้าเราถ้าเราตัดโคน ฟันฟันที่โคนต้นใช่ไหมครับ มันก็จะฟาดเบบลง เครือกล้วยเราก็จะเสียหายแม่นบ่ครับ เทคนิคการตัดก็จะตัดประมาณนี้นะครับ มันก็จะคอยงวยลง ต้องระวัง เดี๋ยวมันจะถือกกบกฮวงเฮ้า ครับ อ่าพร้อมแล้วก็ลุย ปึ๊บ อึ๊บ นี่ ดึงลงมาตรงนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ พอได้อยู่นะ ดูดูดู ดูผลกล้วยครับ หน่วยใหญ่ ตึงดี ตึงก็คือเต็มนะนะครับ ลูกกลมมับเลยนี่หมดดิ คุณนะ อือหือ บ่าวสอนก็จะ ตัดแล้วก็ แบ่งเพื่อนๆนะครับ แบ่งเพื่อนๆ บ้านละหวีสองหวีเอาไปกิน ครับ แล้วก็จะเอาไปฝาก ฝากยายน้ำฝากตาฝากยาย คนเฒ่าคนแก่ นะครับนี่ โอ้ย บ่มีผู้ใดอยากเอาไปใส่กองกฐินบ่น้อครับนี่